ไปปิดท้ายกันที่ปฏิบัติการของตำรวจสืบสวนนครบาลสองที่ร่วมกับตำรวจสืบสวนของสน.สายไหมค่ะจับแก๊งที่ตระเวนลักรถตามหมู่บ้านคือมักจะเลือกรถกระบะเป็นหลักเจ้าของรถล็อกรถเป็นอย่างดีแต่ก็ยังถูกขโมยเพราะว่ากลุ่มคนร้ายเนี่ยเป็นอดีตช่างคืนหนึ่งขโมยได้หลายคันเลยนะคะแล้วรถเนี่ยพอขโมยมาพักแค่วันเดียวเอาส่งขายต่อประเทศเพื่อนบ้านเลยถามว่าเงินเอาไปทำอะไรเอาไปใช้จ่ายเที่ยวเตร่เลี้ยงดูสาวๆที่หน้าตาดีค่ะเมื่อวานนี้มีการจับกุมผู้ต้องหาแก๊งนี้ได้ทั้งหมดสี่คนนะคะ
อ่ะบอกชื่อก่อนก่อนไปดูพฤติกรรมนะครับสี่คนนี้คือนายธรรมนูญหรือว่าปุ๊หรือบ่าวธราพรคนนี้อายุ สี่สิบสอง ปี อีกคนหนึ่งชื่อว่านายพิสิทธิ์หรือเอกชัยรักษาอายุ สี่สิบสอง เหมือนกัน อีกคนหนึ่งชื่อนายสุดหล่อหรือบอยเตชะอายุ สามสิบสี่ ปีสามคนนี้เป็นชาวอำเภอทุ่งใหญ่นครศรีธรรมราชส่วนผู้ต้องหาอีกคนหนึ่งรายที่สี่ชื่อนายวินิตหรือว่าเอสมณีโชติอายุ สามสิบหก ปีคนนี้เป็นชาวนนทบุรีครับเจ้าหน้าที่เนี่ยจับกุมได้พร้อมรถของกลางที่ใช้ก่อเหตุทั้งรถเชฟโรเลตสีเงินนะครับทั้งรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู สีบรอนซ์รวมถึงรถมอเตอร์ไซค์ไม่ติดหมายเลขทะเบียนแล้วก็มีอุปกรณ์ในการโจรกรรมทั้งสว่านเอ่ยกรรไกรตัดสายไฟอุปกรณ์ช่างจำนวนอีกสามกล่องแล้วก็โทรศัพท์มือถือ iPhone อีกนับสิบเครื่องครับทีมสืบสวนสอบสวนเนี่ยติดตามกลุ่มนี้มานานและก็ทราบถึงพฤติกรรมของคนร้ายแก๊งนี้นะครับว่ามักจะโจรกรรมช่วงกลางดึกเลือกโจรกรรมรถยนต์โตโยต้าวีโก้และฟอร์จูเนอร์เป็นหลักหลายพื้นที่โดนครับทั้งบางเขนนิมิตใหม่สายไหมทุ่งสองห้องที่ชะอำเพชรบุรีก็โดนสมุทรสงครามสมุทรสาครนครศรีนครราชสีมาหรือโคราชก็โดนเหมือนกัน
รถยนต์เป้าหมายคือ โตโยต้า วีโก้ แล้วก็ ฟอร์จูเนอร์ นะคะส่วนตัวคนร้ายเนี่ยจะขับ บี เอ็ม ดับเบิลยู ค่ะไปสำรวจตามหมู่บ้านต่างๆโดยเฉพาะหมู่บ้านหรูคือใช้รถหรูเพื่อไม่ให้เป็นที่สงสัยด้วยเวลาที่เข้าไปหมู่บ้านนะคะเวลาที่เจอรถเป้าหมายก็จะใช้รถเชฟโรเลตเข้าไปโจรกรรมรถยนต์จะใช้เวลาต่อคันไม่ถึงสิบห้านาทีค่ะภาพจากกล้องวงจรปิดก็จะเห็นเลยนะคะว่าคนร้ายจะเอารถเชฟโรเลตมาวนดูรถยนต์เป้าหมายที่จอดกันเอาไว้นอกบ้านจากนั้นก็เอาอุปกรณ์พิเศษลงไปใช้ในการโจรกรรมแล้วก็ขับรถคันเป้าหมายออกจากหมู่บ้านไปก็ไม่เป็นที่สงสัยของรปภนะคะผู้ต้องหาเนี่ยแบ่งงานกันทำค่ะคือรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู เนี่ยขับเพื่อดูลาดเลาส่วนรถคันที่มีอุปกรณ์เพื่อที่จะเอาไปโจรกรรมเนี่ยเป็นรถเชฟโรเลตนะคะกลุ่มผู้เสียหายบอกนี่ล็อกรถด้วยอุปกรณ์ทุกอย่างที่มีอยู่แล้วนะแต่ว่าคนร้ายยังโจรกรรมไปได้ตอนนี้ยังผ่อนรถอยู่เลยค่ะบางท่านบอกเพิ่งจะซื้อรถมาได้แค่ปีกว่าๆเท่านั้นเองแล้วทำยังไงได้ที่ต้องจอดรถหน้าบ้านก็เพราะว่าบ้านเป็นทาวน์เฮาส์ค่ะตื่นเช้ามาอีกทีรถหายแล้วนะคะฟังเสียงผู้เสียหายกันดูค่ะ
ใช่ค่ะ เพราะว่ารถคันนี้ต้องใช้ใช้ทุกวันใช้ทำงานด้วย ก็ตอนนี้หนูก็ลำบากเหมือนกันนะคะ
อืมค่ะแล้วยังต้องผ่อนอีกไหมคะ
อ่ายังต้องผ่อนค่ะ เพราะว่ารถนะเพิ่งจะออกมาประมาณสองปีเองปีกว่าสองปีอะค่ะ
อืม
ก็ล็อกล็อกทั้งเกียร์ข้างล่างแล้วก็ พวงมาลัยมันพอขึ้นขืนมันจะล็อกแล้วแล้วก็ล็อกประตูสัญญาณ ครับ
อืมล็อกหลายอย่างเลย
ครับ
เกือบทุกอย่างแล้ว
ก็มี มีมีเท่าไหร่ก็ล็อกหมด ในในรถครับ
แล้วตกใจไหมว่า
ตกใจก็ก็ผวาก็ก็หวาผวาครับก็อยู่ดีรถมันก็หายตอนเช้าพอมาจอดที่เดิมมันก็ไม่อยู่ก็ ก็รีบแจ้งความ
อืม
หาแก๊งนี้ก็รับสารภาพนะครับนายธรรมนูญหรือนายปุ๊เนี่ยบอกเลยว่าเมื่อก่อนทำงานเปิดอู่รถและเป็นช่างแต่ทำไปทำมาขาดทุนเลยชวนเพื่อนๆออกโจรกรรมรถกระบะส่งออกประเทศเพื่อนบ้านจะขายให้กับนายวินิตในราคาแสนสี่แล้วนายวินิตเนี่ยมีภรรยาอยู่ที่ประเทศเพื่อนบ้านก็จะนำไปขายต่อวิธีการก็คือส่งลงแพไปทางจังหวัดนครพนมครับ
ฟังเสียงผู้ต้องหากันดูนะคะ
ธุรกิจหลายอย่างขาดทุนก็เลย
มาเจอกันยังไงอ่ะ
เป็นเพื่อนกันครับ
อยู่คนบ้านเดียวกันอย่างนี้เหรอ
ครับ
วิธีการเราเรียนรู้มาจากไหนอะครับ
เอ่อเขาเขาแนะนำเป็นช่างอะครับ
เป็นช่างมาก่อน
ช่างเปิดอู่ซ่อมรถครับ
เขาเคยเปิดอู่ซ่อมรถ
ครับ
แล้วรายได้ไม่ดีเหรอคะ
ครับ
เรื่องซ่อมรถมาเจ็ดปี
แล้วเปิดเปิดมานานยังอ่ะ
เปิดมาหลายปีแล้วครับ
แล้วเพิ่งมาทำแบบนี้ตอนไหนคะ
ก็ไม่ถึงปีอะครับ
ตระเวนเฉพาะย่านสายไหมบางเขนมี
ครับกรุงเทพ
ไปหมด
ไปทั่ว
ครับ
ต่างจังหวัดก็ไปเหรอ
ไม่ค่อยไปครับต่างจังหวัด
แล้วอย่างตอนที่พี่ทำอันนี้แล้วพี่ก็ยังทำอู่ซ่อมรถอยู่ไหมคะ
ไม่ทำแล้วครับ หยุดแล้วครับ
ตอนนี้ขายของเล่
ครับ
ขายขายอะไรคะ
ขายเสื้อผ้า
ขายเสื้อผ้าขายรถจักรยานมือสองแล้วก็หยุด
อ๋อก็มีธุรกิจอื่นที่เป็นธุรกิจหลักและอันนี้ก็
ครับ
รวมตัวกันต่อไปด้วย
ครับ
อ่าน้องพี่
แปดรายแน่ๆในแปดพื้นที่ที่ถูกโจรกรรมรถไปนะครับเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมท่านไหนที่รถหายและไม่มั่นใจว่าถูกแก๊งนี้หรือเปล่าไปแจ้งความเพิ่มเติมได้ที่สน.สายไหมถ้าไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดแล้วพบว่ามีลักษณะคล้ายๆแบบนี้มี บี เอ็ม มีเชฟโรเลตเข้ามาจอดในหมู่บ้านของท่านครับ
เจ็ดนาฬิกายี่สิบสี่นาทีเรื่องเล่าเช้านี้เราพักกันก่อนนะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา Share of the Day ค่ะ